คือตอนนี้เขาให้เรายืนรอแบบประมาณ 5 นาที เขาบอกว่าเดี๋ยวรถแท็กซี่จะมารับ ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะคะ สรุปว่าเราก็ไปรถของเจ้าของที่พักนะคะเดี๋ยวเขาจะพาเราไปแบบ city tour
วันนี้เราจะไป city tour เมืองศรีนาการกันค่ะ ศรีนาการแคว้นแคชเมียร์เป็นเมืองทางตอนเหนือของอินเดียนะคะ คนที่นี่เนี่ยเกือบ 100%นับถือศาสนาอิสลาม ในพื้นที่นี้ก็จะค่อนข้างมีความแตกต่างจากอินเดียในภาพจำของเราอยู่หน่อยค่ะ ระหว่างทางเราก็เจอ culture shock แล้วหนึ่งก็คือรถที่เนี่ยไม่เปิดแอร์นะ ถ้าวันไหนเจออากาศร้อนๆเตรียมนั่งเหงื่อตกได้เลย แล้วยิ่งถ้าผ่านถนนที่มีฝุ่นเยอะๆแล้วต้องปิดกระจกนะ ไม่อยากคิดภาพ นั่งรถชมเมืองไม่นานก็ถึงแล้วค่ะที่มัสยิดคานกาของชาฮามาดานนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นมัสยิดแรกๆของแคชเมียร์สร้างมาตั้งแต่คริสตศักราช 1395 ด้านในจะเป็นโครงสร้างไม้ผสมอิฐ แล้วก็ตกแต่งด้วยเปเปอร์มาเช่สวยงามมากๆ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแห่งหนึ่งในแคชเมียร์ค่ะ ถ้าใครที่มาแคชเมียร์เมืองศรีนากาก็อยากให้ลองแวะมานะคะ ออกจากมัสยิดแรกเราก็เริ่มหิวค่ะ และระหว่างทางเราก็จะแวะหาอะไรกินรองท้องสักหน่อย เป็นของกินเล่นของชาวแคชเมียร์ค่ะ ถ้าเรียกชื่อไม่ผิดเนี่ย เขาเรียกว่ามาซาวซุกนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม
ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร
ทุกคนได้ยินเหมือนเราใช่ไหม เหมือนมีคนตอบเราว่าสิ่งเนี้ยเรียกว่ามาซาวซุก
เหมือนเป็นถั่วๆแล้วก็ มีเครื่องปรุงแบบเผ็ดๆอ่ะ
อิ่มแล้วก็ไปกันต่อที่จามามัสยิดค่ะ ก่อนเราเข้าไปในมัสยิดต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน จามามัสยิดตั้งอยู่ใจกลางเมืองเก่าของศรีนากาค่ะ เราจะได้เห็นบรรยากาศสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ในบริเวณรอบๆนะคะ ระหว่างทางที่จะมาที่นี่ จามามัสยิดเนี่ยสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1400 ด้านในเนี่ยมีเสาไม้ 370 ต้น มีสวนอยู่ตรงกลางนะคะ ล้อมรอบด้วยอาคารสิ่งก่อสร้างค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางศาสนาในศรีนากาหลังจากนั้นเราจะไปกันต่อที่มัสยิดขาวค่ะ บริเวณรอบๆมัสยิดเราจะได้เห็นตลาดที่มีของกินขายเต็มไปหมดเลย มัสยิดขาวสร้างจากหินอ่อนบริสุทธิ์นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปีคริสตศตวรรษที่ 17 ค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมในแคชเมียร์ และที่นี่เองที่เราได้เจอกับคุณน้าใจดีนะคะ ที่แรกเนี่ยเราถอดใจจะไม่เข้าไปในมัสยิด เพราะว่าจะต้องแต่งตัวให้ถูกต้องตามหลักศาสนานะคะ ถึงจะเข้าไปได้ แต่เราก็บังเอิญได้เจอคุณน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ใจดีมากๆ เขาพยายามอยากให้เราได้เข้าไปข้างในนะคะ ก็สอนตั้งแต่วิธีการทำความสะอาดก่อนเข้าละหมาดช่วยยืมชุดให้แล้วก็ช่วยแต่งตัวนะคะ แล้วก็พาเราเข้าไปข้างในค่ะ จนเราได้เข้าไปเห็นบรรยากาศข้างในแบบนี้ ปิดท้ายวันนี้กับการเดินเล่นย่านเลาโชคค่ะ เป็นย่านการค้าที่จะว่าไปก็มีกลิ่นความเป็นยุโรปอยู่นิดๆนะ เป็นย่านที่ใครจะมาซื้อของช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมาที่นี่ค่ะ และมื้อเย็นวันนี้นะคะ จะเป็นอาหารแคชเมียร์ที่เราชอบมาก อาหารเขาจะเน้นไปทางเนื้อแกะซุปเข้มข้นกินกับแป้งนานแบบนี้ หมดเวลา 1 วันที่ศรีนากาแล้ว หลังจากมื้อเย็นก็ได้เวลากลับเฮาส์โบ๊ทค่ะ และวันพรุ่งนี้เราจะไปต่อกันที่เดลีในประเทศอินเดีย
แกอันนี้อร่อยมาก ราคาแบบดีมาก